โบราณสถานวัดธรรมิกราช วัดธรรมิกราชตั้งอยู่ในเกาะเมืองอยุธยาทางด้านทิศเหนือ ติดกับพระราชวังโบราณทางด้านทิศตะวันออกในพื้นที่ตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในพงศาวดารเหนือกล่าวว่าวัดนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาโดยพระยาธรรมิกราชพระราชบุตรแห่งเจ้าชายสายน้ำผึ้งเมื่อแรกสถาปนานั้นขนานนามว่าวัดมุขราชต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดธรรมิกราช วัดธรรมิกราชปรากฏชื่อในสมัยอยุธยาครั้งแรกในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โดยพระองค์ทรงให้จองจำพระศรีสินซึ่งก่อการกบฏไว้ณวัดธรรมิกราช จากนั้นได้ปรากฏชื่อวัดธรรมิกราชอีกครั้งในคราวที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง เจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งดำรงพระยศเป็นกรมพระราชวังบวรในขณะนั้นได้ทรงนิมนต์พระธรรมโคดมพระเถระผู้ใหญ่จากพระอารามแห่งนี้ไปเทศนาโปรดเจ้าสามกรมให้สมัครสมานสามัคคีกันตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในสมัยอยุธยาวัดธรรมิกราชเป็นวัดที่มีความสำคัญมากและในสงครามเสียกรุงครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดแห่งนี้ก็ได้รับความเสียหายและถูกทิ้งร้างไป ต่อมามีการบูรณปฏิสังขรณ์อีกครั้งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วัดธรรมิกราชมีพื้นที่ สามสิบสาม ไร่ มีพระเจดีย์องค์ใหญ่สิงห์ล้อม ห้าสิบสอง ตัว รูปสถาปัตยกรรมแตกต่างกัน สร้างก่อนพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เศียรพระพุทธรูปสำริดเดิมอยู่ในพระวิหารทรงธรรม ปัจจุบันกรมศิลปากรนำไปเก็บรักษาและจัดแสดงไว้ณพิพิธภัณฑสถานเจ้าสามพระยา พุทธลักษณะของประติมากรรมสำริดเป็นศิลปะแบบอู่ทอง คล้ายคลึงกับพระพุทธไตรรัตนายกวัดพนัญเชิง พระวิหารหลวงเป็นที่พระเจ้าอยู่หัวหลายพระองค์ทรงเสด็จมาฟังธรรมในวันธรรมสวนะหรือวันพระและใช้เป็นสนามหลวงสอบพระภิกษุปะเรียนธรรม วัดธรรมิกราชมีพระสงฆ์จำพรรษาและปฏิบัติธรรมสืบมาจนถึงปัจจุบัน วิหารพระพุทธไสยาสน์พระนอน พระราชมเหสีมีพระราชธิดาทรงประชวรจึงได้อธิษฐานเมื่อพระราชธิดาหายแล้วจึงสร้างพระวิหารถวาย มีพระพุทธไสยาสน์ก่ออิฐถือปูนสมัยอยุธยาตอนต้นหันพระพักตร์ไปทิศเหนือมีความเชื่อว่าน้ำพระพุทธมนต์ในวิหารศักดิ์สิทธิ์จึงมีผู้อธิษฐานนำไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บ